สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาแล้วจ้ามาแล้วช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่า F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาวในตอนที่9กับตอนที่10มาจวดกันต่อเลยจ้า เรื่องราวก็มาจวดกันต่อค่ะพี่น้องลิตาเองก็แล่นมาตำก่อหญ้าค่ะแล้วก็เฮ็ดเสื้อก่อหญ้าขาดไปตัวทามเองก็โวยวายกับแม่ว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดคือพี่เที่ยวบ่ได้เด้ลูกน้องของแม่เองก็ฝ่าเข้ามาจับทามไว้กลุ่มหมู่ F4 พี่น้องก็ดึกกุญแจรถให้พอแต่ทามได้กุญแจรถเท่านั้นก็ฟ้าวแล่นจับมือกอหญ้าแล่นขึ้นรถไปค่ะพอฮู้โตอีกเทื่อนึงจอดรถทันทีคนที่นั่งข้างบ่แม่นกอหญ้าเป็นลิตาค่ะก็ไล่ลิตาลงทันทีบอกว่านี่เอาเงินในกระเป๋านี่ขึ้นแท็กซี่แล้วก็ไปเฮียนเลยซั่นลิตาเองก็บ่ยอมพี่น้องไว้ส่งเฮือนเดี๋ยวนี้เลยลิตากระโดดขึ้นขี่คอกัดหูทามจนยอมไปส่งอยู่เฮือนพี่น้อง ในส่วนของแม่ทามเองก็ออกสื่อประกาศทันทีว่านี่เด็กน้อยสองคนน่ะนะเขามากันอีหลีเด้เฮาบ่ได้คุมถุงชนว่าซั่นแล้วนักข่าวก็บอกว่านี่การประกาศเทื่อนี้เป็นการผนึกกำลังกันเพราะว่าทั้งสองอีกก็รวยพอกันและที่นี่เป็นมหาอำนาจในส่วนของกอยาเองนี่ก็จะเสียจังได๋พี่น้องเฮ็ดโตบ่ถือคือกันโตเร่นเฮ็ดจังซั่นก็ฟ้าวเข้ามาปลอบใจว่าอย่าหวั่นไหวเด้อมันเป็นแผนของแม่ทามมื้อต่อมากอหยาก็ไปโรงเรียนตามปกติค่ะหมู่ร่วมห้องเองก็มากะแนะกะแหนคือเก่านั่นล่ะว่านี่เขาเปิดตัวผู้สาวแล้วนี่โอ้ยตัวปลอมก็ต้องลบไปละเด้อว่าซั่นตัวทามเองก็พยายามโทรหากอหยาพี่น้องโทรหาจังใดก็บ่รับสายตั้งแต่เกิดเรื่องนี่หายไปเลยกอหยาเองก็ซูนพี่น้องได้ยินคนเว้าโอ้ยน่ารำคาญหูก็ได้แล่นขึ้นมาทางดาดฟ้าค่ะมาฮ้องคือเก่าล่ะตอนนั้นเองก็พ้อทะเลอยู่ในดาดฟ้าค่ะพี่น้องกอหยาก็เลยบอกว่าเอ้านั่นก็เห็นแวบๆลิตากำลังกระโดดข้ามกำแพงโรงเรียนมาแม่นบ่แล้วตอนนั้นรปภ.เองก็แล่นจับลิตาค่ะกอหยาเห็นจังซั่นก็ฟ้าวแล่นลงไปซอยค่ะตอนนั้นเองก็มาแล่นตามกับทามพอดีทามพยายามสิอธิบายค่ะกอหยาฟ้าวสิไปซอยลิตาได้ก็ซกใส่ระหว่างขาค่ะทามหมอบกองกับพื้นเลยแล้วกอหยาเองก็ฟ้าวแล่นมาซอยลิตาไว้จากรปภ.กอหยามาฮอดก็บอกว่าเจ้ามาหยังเจ้ามาหยังตอนนี้เจ้ามาหยังลิตาเองก็บอกว่านี่ข้อยเฮ็ดชุดขาดเมื่อคืนน่ะแหมข้อยพยายามหาชุดที่คือเจ้าแล้วเด้แต่มันก็บ่มีข้อยก็เลยเอานี่ล่ะชุดนี่ล่ะคล้ายๆเจ้าเอาเจ้าเอาไปว่าซั่นกอหยาเองก็บอกว่าโอ๊ยบ่เอาดอกบ่เอาลิตาก็บอกว่าเออถ้าเจ้าบ่เอาน่ะข้อยสิวางไว้นี่ล่ะผู้ใดมาเอาก็เอาไปโลดว่าซั่นซึ่งคำนั้นน่ะตัวทามเองก็เคยเว้าพี่น้องคนรวยนี่มักเว้าคือกันเนาะแล้วลิตาเองก็ขอโตกลับค่ะแล่นหนีไปอีกค่ะ พอแต่กอหยามาฮอดเฮือนพี่น้องก็เห็นทามนั่งกินข้าวอยู่เลยกอหยาก็ฟ้าวเว้าเลยโอ้ยทามเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นตัวทามก็บอกว่ามันเป็นแผนของแม่แล้วเนี่ยทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยมันเป็นของแผนของแม่บ่เลยนี่ข้อยจักสิเฮ็ดจังใดทามเองก็ทวงของขวัญวันเกิดทันทีโดยกอหยาเองก็เฮ็ดคุกกี้ไว้ให้ล่ะพี่น้อง แล้วในข่าวเองก็ออกข่าวค่ะ เจ้าสัวปกรณ์กำลังสิป่วย หุ้นก็ตกยวบยาบลงเบิด ตัวไทม์เองก็บอกว่า เออ เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวมาเด้อ แล้วเห็นข่าวนั้นก็ฟ้าวไปทันทีพี่น้อง กอหญ้าเองกับคะนิ่งก็มาเฮ็ดงานอยู่ร้านดอกไม้คือเก่าล่ะ กวินกับ MJ จักมาแต่ไสพี่น้องแล่นปึ้งปังงังเข้ามาเมื่อยหลายว่าซั่น ตอนนั้นล่ะลิตาเองก็มาเที่ยวค่ะ ว่าพาลิตาไปเที่ยว โอ้ย จักแม่นนางเฮ็ดหยัง พาข่อยแล่นหน้าแล่นหลังข่อยเมื่อยแฮงว่าซั่น ลิตาก็เข้ามาพอดีค่ะ บอกว่า ปะ กอหญ้าเฮาไปเที่ยวกัน กอหญ้าบอกว่า โอ้ บ่ได้เด้ ข่อยเฮ็ดงานอยู่แหม ลิตาก็เลยบอกว่า เออ ซั้นน่ะข่อยเหมาร้านดอกไม้ให้เบิดเลย เจ้าจั่งบ่มีงานว่าซั่น ก็พากันไปเที่ยวค่ะ ลิตาเองก็พาช้อปปิ้ง ซื้อกระเป๋าใบนั้นใบนี้หลายคัก ซื้อกระเป๋าให้ค่ะใบหนึ่ง กอหญ้าก็บอก โอ้ ข้อยบ่เอาดอก เจ้าอย่าเฮ็ดจั่งซี้ มันหลายไปแล้วว่าซั่น กอหญ้าก็พาลิตามาเฮือน พอลิตามาฮอดเฮือนก็แปลกหูแปลกตากับตู้เสื้อผ้าค่ะ โอ้ มันเปิดซิปได้ โอ้ย มักหลาย งงนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่น แล้วนางก็บอกว่านี่ ตั้งแต่น้อยๆมาจนใหญ่เนี่ย ข่อยก็บ่เคยเฮ็ดอิหยังแบบนี้เนาะ แม่ข่อยน่ะเป็นคนจัดการให้เบิด สรรหามาเบิดเลย หมู่พวกอิหยังก็ตามแต่จัดการมาให้เบิดเลย กอหญ้าก็เลยบอกว่า เอ้า เจ้าอย่าเว้าจั่งซั้นหลาย เฮาก็เป็นหมู่กันอยู่นี่เด้ ลิตาเองก็ดีใจหลายพี่น้อง โอ้ย ข่อยดีใจหลายที่มีหมู่อย่างเจ้าว่าซั่น ก็เข้าไปกอด โตลิตาเองก็ถามว่า กอหญ้าเจ้าเป็นหยังกับไทม์ว่าซั่น กอหญ้าก็ตอบว่า โอ้ย ข่อยก็เป็นหมู่กับลาวซื่อนั่นล่ะ แสดงว่าผู้ชายเทิงดาดฟ้าน่ะเป็นผู้บ่าวแม่นบ่ กอหญ้าก็บอกว่า โอ้ย ทะเลนั่นล่ะ กำลังสิเว้า ไทม์เองก็โป่งเป้งเงเขามาค่ะ เห็นลิตาทั้งสองเองก็กัดกันทันที เอาหมอนตีหัวกันเลยค่ะ ในส่วนของกวินเองก็ซอยคะนิ่งค่ะ จัดดอกไม้ เพราะว่าลิตาเหมาเบิดร้านค่ะ จนมืดจนค่ำซั้นแล้ว กวินก็เลยบอกว่านี่แม่ไทม์น่ะเป็นคนตาย้านนะ แล้วพวกเฮาเองก็บ่ฮู้ว่าสิรับมือเรื่องนี้จั่งใดว่าซั่น พอยามมื้อเช้าลิตาก็ตื่นขึ้นค่ะ ขึ้นรถแท็กซี่ เพราะมื้อคืนนอนอยู่เฮือนกอหญ้า พอลิตากลับไปค่ะ โตไทม์ก็เข้ามากอดกอหญ้าทันที บอกว่าข่อยสิหายไปจักคราวเด้อว่าซั่น ข่อยสิไปจัดการเรื่องต่างๆ ให้เจ้าอดทนท่าข่อยแหน่เด้อ เดี๋ยวข่อยสิกลับมา แล้วโตไทม์เองก็ออกไป แล้วข่าวก็ประกาศขึ้นค่ะว่าเสี่ยปกรณ์น่ะ คนดังคนรวยค่ะ ได้ตายจากไปแล้ว แล้วร้านดอกไม้ของน้าของกอหญ้าพี่น้องก็ได้ไปจัดงานศพซั้นเด้ กอหญ้าก็ไปซอยคะนิ่งจัดดอกไม้ซอยกันจัดค่ะ โตกวินเองก็เว้าว่า เฮาสิเปลี่ยนแปลงอิหยังครั้งใหญ่นี่ล่ะ เรื่องนี้เลย กับการตายนี่ล่ะว่าซั่น ซึ่งในงานศพพี่น้องก็มีคนใหญ่คนโต คนมีเงินคนรวยทั้งนั้นเลย โอ้ย ตายแล้ว แล้วก็ครอบครัวของไทม์เองก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจค่ะพี่น้อง ไทม์เองก็มากับลิตาคู่หมั้นนั่นล่ะ กอหญ้าเองก็นั่งเสียบดอกไม้อยู่ดีๆค่ะ ก็มีคนเอาจานบอกว่าเอาไปวางไว้ให้แหน่ว่าซั่น เอ้า เป็นเด็กรับใช้เสย พอแต่ย่างออกมาก็มาพ้อกับเรนค่ะ ก็ยืนเว้ากันว่า มันกำลังสิเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กอหญ้าก็เว้าว่า โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แต่ข่อยก็เชื่อว่าไทม์นั่นล่ะ ลาวสิมีทางออกว่าซั่น โตเรนเองก็บอกว่านี่ข้อยก็บ่ได้ห่วงไทม์ดอกว่าสิเป็นจั่งใดแต่ข้อยเป็นห่วงลิตานะสิว่าสิคิดจั่งใดกับไทม์ พอแต่งานเลิกค่ะพี่น้องกอหญ้าเองก็มาพ้อกับลิตาอีกเทื่อนึงทั้งสองคนก็นั่งเว้ากันค่ะโตลิตาก็บอกว่าก็บ่ฮู้อิหยังดอกเกี่ยวกับธุรกิจกับครอบครัวอิหยังพวกนี้แต่ก็อยากให้ครอบครัวประสบความสำเร็จหลายก็เลยหมั้นกับไทม์เพราะว่าน่าสิเป็นโตซอยที่ดีได้ว่าซั่น แล้วก็เลยถามกอหญ้าว่าเธอว่าความฮักมันสำคัญบ่ว่าซั่นกอหญ้าก็ว่าเออมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเด้ในชีวิตว่าซั่นคำตอบนั่นก็คือไทม์เลยพี่น้อง โตลิตาก็บอกว่าทางเฮือนน่ะให้ศึกษาไทม์มาสักพักแล้วตอนแรกข่อยก็บ่มักเลาดอกเพราะว่าเลาเป็นจั่งใดบุก็บ่ฮู้แต่พอข่อยมาเบิ่งแล้วข่อยมารู้จักไทม์แล้วก็เลาก็มีมุมที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีนะแล้วก็มุมเป็นเด็กๆเลาก็น่ารักดีและถ้ามื้อหนึ่งครอบครัวข่อยสิปล่อยมือจากธุรกิจข่อยก็คิดว่าคนนั้นน่ะมาสานต่อก็คือไทม์แล้วข่อยก็เชื่อว่ามื้อหนึ่งข่อยสิมักไทม์ให้ได้หรือว่าตอนนี้ข่อยมักไทม์ไปแล้วก็ได้ว่าซั่น พอแต่กอหญ้ามาฮอดเฮือนค่ะพี่น้องทะเลเองก็โทรมาถามว่านี่เจ้ารับงานบ่เจ้ารับจ็อบบ่ซึ่งกอหญ้าตอนนั้นก็รู้สึกว่าเซ็งๆพี่น้องก็เลยบอกว่าเออรับงานอยู่เป็นงานอิหยังรับหิ้วของให้คนรวยค่ะ พอมาฮอดทะเลทะเลก็เว้าเลยโอ้ยซังคนรวยนี่ มันบ่ดีเลยมันยากกับเฮาอีหลีว่าซั่นมันบ่เหมาะสมกับเฮาเลยพอแต่กลับมาฮอดเฮือนค่ะไทม์เองก็นั่งท่ากินข้าวที่ต้มมาม่าอยู่เฮือนอยู่ กอหญ้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเจ้าน่าสิไปเว้ากับลิตานะข้อยว่ามันเหมาะสมกับเจ้าดีเด้ไทม์อีกอย่างหนึ่งน่ะข้อยก็ว่าเนี่ยข้อยก็อดทนมาโดนแล้วล่ะเฮาน่ะก็บ่สมกันอีหลีกอหญ้าก็บอกว่านี่เจ้าน่ะมันคนละโลกกับข้อยเด้ ข้อยนี่อะ รู้สึกว่าข้อยเมื่อยแรงโตไทม์ก็บอกว่าเนี่ยข้อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพยายามนี่เพราะเจ้าเด้ กอหญ้าก็เลยบอกว่าถ้าเจ้ามักกับลิตานี่ทุกอย่างมันสิง่ายขึ้นเลยไทม์ซั่นไทม์เองก็สูนหลายเพราะว่าพยายามเฮ็ดแล้วตอนนั้นน่ะการ์ดของแม่ไทม์เองก็ฟ้าวมาจับไทม์ขึ้นรถไปเฮือนค่ะแล้วกอหญ้ากับไทม์เองก็ย่างสวนทางกันแล้วพี่น้องตอนนี้กอหญ้าเองก็ย่างกลับมือเฮือนพอแต่ย่างไปก็เห็นพี่ MJ เล่นบาสอยู่ก็เลยเข้าไปทักทายแล้วก็ชวนกินไก่ทอด มื้อต่อมาค่ะพี่น้องฝนตกลิตาเองก็ฟ้าวโทรหากอหญ้าว่าอยู่หน้าเฮือนแล้วลิตาก็ว่านี่เมื่อวานนี่ไทม์มาหาข่อยอยู่เฮือนเด้แล้วก็ขอคบข่อยเล่าน่ะนะแอดเฟซมาหาข่อยแล้วก็ให้ข่อยเนี่ย คบหาดูใจว่าซั่นเป็นการประกาศให้ทุกคนได้ยินว่าข่อยกับเลาเป็นผู้สาวผู้บ่าวกันว่าซั่นข่อยดีใจหลายข่อยก็เลยฟ้าวแล่นมาบอกเจ้าอยู่เฮือนนี่ล่ะกอหญ้าเองก็บอกว่าข่อยดีใจนำเด้อลิตาลิตาเองก็กอดกอหญ้าทันทีด้วยความดีใจ โตลิตาเองก็มาหาไทม์อยู่เฮือนเดะทีนี้ก็บอกว่านี่ข่อยอยากไปงานพร้อมโรงเรียนเจ้าเด้ไทม์ไทม์ก็บอกโอ้ยบ่อยากไปดอกจะสิไปอีหยังแล้วก็ซุกลิตาล้มไปค่ะลิตาเองก็สูนแฮงค่ะพี่น้องยืนขึ้นกระโดดใส่คอไทม์ทันทีลิตาก็บอกว่าเอาเฮาก็ตกลงเป็นผู้สาวผู้บ่าวกันแล้วเด้เธอแล้วเนี่ยมันเป็นงานพร้อมเนี่ยเธอต้องทำเพื่อแฟนนะเธอต้องพาฉันไปนำว่าซั่นเว้าไปเว้ามาก็เลยต้องยอมค่ะพาลิตาไปงานพร้อม พอลิตามาก็บอกว่านี่ MJ เจ้ามานี่ก็น่า ข้อยมีเรื่องสิถามเจ้า ข้อยอยากฮู้ทั้งเบิดเกี่ยวกับไทม์ เจ้ามาติวให้ข้อยแหน่ ลิตาเองก็มาส่งไทม์อยู่โรงเรียนค่ะพี่น้อง ตอนนั้นเองลิตาจูบต่อหน้าต่อตาสาธารณชนค่ะ จับคอขึ้นมาก็จูบทันที ตอนนั้นเองกอหญ้าก็เห็นภาพบาดตาบาดใจ ฟ้าวแล่นไปห้องสมุดค่ะ หมู่พวกร่วมห้องค่ะพี่น้องค่ะ กะแนกกะแหนใส่ทันที โอ้ย จะแม่นเนาะ ตายแล้ว เขาถิ่มแล้วเฮ็ดจั่งใดทีนี้ ตอนนั้นทะเลเองก็ได้ยินค่ะ ก็ซุกหนังสือใส่ตกปงปะงัง จนเฮ็ดให้หมู่พวกแล่นหนีไปค่ะ ซอยกอหญ้าไว้ได้ แล้วกอหญ้าก็ถามว่า เอ้า เจ้ามีงานอื่นให้ข้อยเฮ็ดบ่ ข้อยเฮ็ดงานพิเศษเพิ่มรายได้ว่าซั่น ทะเลก็บอกว่า เออ นี่มันเป็นงานหนึ่งเด้ งานแบบว่าอันหิ้วของซี้แหม เจ้าไปนำข้อยบ่ว่าซั่น หยอกกันกระหนุงกระหนิงค่ะตอนนั้น แล้วเรนเองก็ย่างมาพ้อภาพนั้นพอดี มื้อต่อมาเป็นมื้อสุดท้ายของการเรียนค่ะ นักเรียนของกลุ่ม F4 นี่ละ สอบไปแล้วก็สิจบ ม.ปลาย แล้วก็ไปเรียนมหาลัย โตคะนิ่งเองก็ถือดอกไม้มาแสดงความยินดีกับกวินค่ะ ในส่วนของกอหญ้าเองก็เฮ็ดงานส่งของกับทะเล ส่งของไปนั่นไปนี่ไปแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อ ในส่วนของลิตากับไทม์เองก็มานั่งกินข้าวป้อนข้าวป้อมน้ำแล้วก็เบิ่งหนังนำกันค่ะ ผ่านไปไปเห็นกอหญ้ากำลังรับของพอดีค่ะพี่น้องค่ะ กอหญ้าเองก็เลยไปสั่งของให้ลูกค้า ไทม์เองก็เลยย่างมาข้างๆ ซึ่งตอนนั้นทะเลเองก็ย่างมาพอดีค่ะ ไทม์ก็ถามทันทีว่า มึงเป็นไผ เขาเป็นไผว่าซั่น ไทม์โวยวายใส่กอหญ้าทันที กอหญ้าก็ด่าทันทีค่ะ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็จับแขนทะเลแล่นหนีไปค่ะ แต่ตัวไทม์เองก็ย่างนำก้น ทะเลก็บอกว่านี่ กอหญ้า เจ้าไปบอก รปภ. ซะ เจ้าฟ้าวไปว่าซั่น ซึ่งโตไทม์เองก็เข้ามาถามว่า มึงเป็นไผ มึงเป็นหยังกับกอหญ้าว่าซั่น ทะเลเห็นกอหญ้าย่างมาก็ฟ้าวล้มปึ้งปังย่างมา กอหญ้าเห็นจั่งซั้นก็ฟ้าวแล่นมาซอยค่ะ แล้วก็ด่าไทม์ทันที โตไทม์ก็เลยบอกว่า โอ๊ย ตาพัดมีผู้ใหม่นี่ตั้งแต่เลิกกัน 2-3 มื้อนี่ เจ้ามีผู้ใหม่ไวกันเด้อ แบบนี้เขาเอิ้นว่าใจง่ายว่าซั่น กอหญ้าสูนหลายพี่น้อง ตบไทม์ไปเทื่อหนึ่ง แล้วก็บอกว่าต่อไปนี่บ่ต้องมายุ่งกับข้อยอีกเด้อ พอกันที พอแต่กอหญ้ากลับมาเฮือนค่ะพี่น้อง ก็ปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือบ่ติดต่อกับ F4 เลย ในส่วนของไทม์เองก็คือกันค่ะ ปิดเครื่องไปค่ะ แล้วมื้อต่อมาค่ะ โตกอหญ้าเองก็เปิดล็อกเกอร์ค่ะ ก็พ้อว่ามีใบแดงของ F4 ขึ้น แล้วกลุ่มหมู่ๆเองก็เข้ามาก่อกวนทันทีค่ะ ซุกตู้ล็อกเกอร์จนล้มใส่กอหญ้าค่ะ ตัวเรนเองก็เริ่มสงสัยว่าทะเลน่ะมันเป็นไผวะ ก็เลยให้ MJ น่ะเป็นคนสืบประวัติ ในส่วนของกอหญ้าพี่น้องเอ้ย ถืกก่อกวนค่ะ เขาบอกว่านี่มา มา มาซอยกัน มื้อสุดท้ายของการปิดเทอมว่าซั่น ทุกคนเองก็มาตุ้มมาโฮม โตกอหญ้าเองก็ฟ้าวแล่นหนีค่ะ ตอนนั้นทะเลเองก็ฟ้าวแล่นจับมือแล้วก็ไปลี้ไว้ในห้องหนึ่งค่ะ ทะเลก็บอกว่านี่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาสิปกป้องเจ้าเอง ก็เลยให้กอหญ้าแล่นไปอีกทางค่ะ พอแต่กอหญ้าแล่นออกมาอีกทางก็เห็นพวกหมู่เนี่ยเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง แล้วสุดท้ายกอหญ้าก็ถูกหมู่จับไว้ไปโรงยิมห่างๆหม่องเก่านั่นล่ะ แล้วตอนนี้คนมันก็หลายค่ะค่ะกอหญ้าก็สู้บ่ไหวมันก็มีคนตบกอหญ้าสลบไป ในตอนนั้นเองเรนเห็นข้อความในไลน์ค่ะพี่น้องก็ฟ้าวแล่นมาซอยกอหญ้าไว้ แล้วตอนนั้นกวินก็โทรหาค่ะว่าเรนเป็นหยังคือแล่นออกไปว่าซั่นเรนก็บอกว่ากอหญ้าถูกใบแดงแล้วเป็นไทม์เนี่ยล่ะว่าซั่นเป็นคนสั่ง แล้วโตเล่นเองก็อุ้มค่ะ อุ้มกอหญ้าสิไปโรงพยาบาล ในส่วนของ MJ ก็เริ่มหาค่ะว่าผู้ใดเป็นคนให้ใบแดงกอหญ้ากันแน่ ก็เริ่มเปิดกล้องวงจรปิดของโรงเรียนค่ะ เปิดไปเปิดมาก็พ้อว่าคนที่ให้ใบแดงกอหญ้าก็คือทะเล ตอนนั้นเองกวินก็เลยโทรหากำลังสิบอกค่ะ มันก็มีคนตีหัวเล่นสลบไป แล้วคนที่ตีก็คือทะเลนั่นเองค่ะ ในส่วนของไทม์ค่ะพี่น้องค่ะก็เขามางานพร้อมกับลิตาค่ะ ทุกคนก็มาร่วมงานกันบักหลายคน คนก็ให้ความสนใจบางอย่างค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยสมกันหลายว่าซั่น พอแต่เขามาฮอดงานพร้อมค่ะพี่น้องค่ะลิตาเองก็ดูแลปูเสื่อเป็นอย่างดี เอาคุกกี้มาให้ไทม์เด้ แล้วก็บอกว่านี่ข่อยเฮ็ดคุกกี้ให้เจ้าเพราะมื้อนั้นข้อยเห็นว่าเจ้ากินคุกกี้ข่อยก็เลยเฮ็ดมาให้แล้วข่อยก็สิเฮ็ดแบบนี้เรื่อยๆล่ะ แล้วค่อยๆฮักข่อยแหน่เด้อแล้วข่อยสิท่ามื้อนั้นนะ แล้วตอนนั้นเขามาในงานพร้อมค่ะทุกคนก็ปิดไฟ แล้วพิธีกรก็บอกว่านี่จับโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เปิดโหมดไฟฉายว่าซั่นตัวไทม์เองก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือเปิดเครื่องขึ้นมาค่ะพอแต่เปิดเครื่องขึ้นมาก็พ้อว่ารูปกอหญ้าถูกมัดไว้พร้อมกับหม่องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าให้ไทม์มาผู้เดียวเด้อโตไทม์เห็นจังซั่นพี่น้องก็ฟ้าวแล่นออกจากงานพร้อมไปซอยกอหญ้าทันที แล้วเรื่องราวสิเป็นจังใดโตไทม์เองสิซอยกอหญ้าได้บ่แล้วลิตาสิได้แต่งงานกับไทม์บ่จังใดจังใดก็ติดตามในตอนต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า